ยาหยอดหูนำมาหยอดตาได้ไหมคะ ยาหยอดหูบางชนิดไม่แนะนำให้มาหยอดตานะคะ เพราะความเข้มข้นของยาไม่เท่ากัน ดวงตานั้นค่อนข้างจะบอบบางมาก การนำยาหยอดหูซึ่งมีความเข้มข้นมากกว่าไปหยอดตา อาจจะทำให้ตาระคายเคืองได้ และอีกอย่างเชื้อโรคของตาและเชื้อโรคของหูก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นการเอายาหยอดหูไปหยอดตาอาจจะทำให้ไม่หายได้ค่ะ หากแก้วหูทะลุใช้ยาหยอดหูได้ไหมคะ แนะนำให้หยอดเฉพาะหูชั้นนอกเท่านั้นนะคะ เพราะยาอาจไหลไปหูชั้นในได้ ดังนั้นก่อนที่จะหยอดหู ท่านควรให้แพทย์ตรวจดูหูให้ละเอียดก่อนที่จะทำการหยอด เพราะท่านอาจมีแก้วหูทะลุ หรือมีขี้หูอุดตันมากอยู่ การหยอดยาอาจจะทำให้เกิดอันตราย หรืออาจจะไม่ได้ผลเลยก็ได้ ถ้าหากท่านหยอดยาขณะแก้วหูทะลุอาจทำให้ท่านเวียนหัวบ้านหมุน หรืออาจทำให้เกิดหูดับไปเลยก็ได้ค่ะ วิธีหยอดยาหยอดหูที่ถูกต้อง ท่านควรใช้ไม้พันสำลีเช็ดเอาหนอง หรือเอาขี้หูที่ค้างอยู่ในหูออกมาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ก่อน เวลาทำการหยอดหูด้วยน้ำยาหยอดหู ให้ท่านทำการเอียงศีรษะหรือนอนตะแคง แล้วยกใบหูของท่านขึ้น ใช้มือดึงใบหูไปทางด้านหลังแล้วทำการหยอดยาหยอดหูเข้าไป หรือจะใช้วิธีส่องกระจกเพื่อให้เห็นตัวเอง หรือให้ฝากใครหยอดหูให้ก็ได้ค่ะ เมื่อหยอดหูเสร็จ ให้ท่านนอนตะแคงค้างไว้ประมาณ 5-10 นาที แล้วใช้มือนวดเบาๆกับกระดูกหน้าหู กับใบหูเข้าหากัน 4-5 ครั้ง เพื่อเป็นการปั๊มยาให้ไหลลงไปข้างในหูในกรณีที่เป็นยาละลายขี้หูนะคะ ควรจะนอนตะแคงให้นานที่สุดประมาณ 15 นาที เพื่อให้ยาทำการละลายขี้หูออกมาให้มากที่สุด ท่านไม่ควรใช้ไม้พันสำลีดันหรือเช็ดเข้าไป เพราะจะทำให้ดันขี้หูเข้าไปด้านในลึกมากขึ้น ซึ่งอาจจะทำให้การแคะหูในภายหลังออกมายากมากขึ้นค่ะ เมื่อท่านทำการหยอดหูเสร็จแล้ว ให้ท่านลุกขึ้นมา อาจมียาหยอดหูไหลตามออกมาได้ ให้ท่านใช้ทิชชู่เช็ดแต่ภายนอกเท่านั้นนะคะหรือว่าใช้ผ้าขนหนูซับแต่ภายนอกเท่านั้น อย่าพยายามใช้คัตเติ้ลบัดเช็ดเข้าไปแรงๆในรูหูค่ะ